สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พอกันอีกแล้วครับกับทีมงานวิถีบ้านดอน ไปตัวอมไว้แล้วครับ มือนี้ว่าจะพาทีมงานไปหาอยู่หากินที่เขาครับฝนตกพี่น้องเอ้ย มากับพานไหนเนี่ยครับนี่
สวัสดีครับพานเตาครับ
สวัสดีครับพัดบัตรครับ
ห่างหายไปโดนซะเหลือเกิน
ว่าได้มาโดนแล้วครับ
ฝนตกแห้งพี่น้อง เลยพาจะพากันไปหาจับอีปู ตามไปเบิ้งครับ ไป
ไป
ลุย ได้อม
ไปปูครับ วันนี้มาหาเก็บปูครับ ฝนตก
พ่อปลาเอาปลาพ่อปูเอาปู
เอาปลาเอาปลาเอาปูเอาปู หนึ่งตัว หนึ่งแต้มแล้วครับ ไป ต่อครับ พี่น้องตัวหนึ่งแล้วครับ ปูพี่น้องกับปู สองแต้มแล้วครับ
ครับพอแล้วครับกำลังไต่แล้วครับ
ของแท้เลยบาทนี่มีแต่ปูแล้วพี่น้องเลยบาท
ไปแล้วครับหาตากล้องไปใกล้มันลงน้ำแล้วครับป้าเขา
ดี
นี่กล้ามไงครับ
เฮียได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้นี่
ได้ออมแล้วครับนี่ ไปตัวใกล้ได้อมแล้วครับนี่
หายมาอยู่เลยทั้งในอมไปใส่รถไปเรื่อยๆ
คุณครับพันเตา เซ่เซ่
อีกตัวนึงครับนี่
โอ้เนี่ย
เดี๋ยว
เล่นเนี่ยเล่นเนี่ยเอา ดีมือซะเนาะ
เดี๋ยว โอ้ตัวปูครับพี่น้อง
แก้ว
มีแต้มแล้วครับ
เนี่ยแต่สักนิดหน่อยครับ
ไปตั้งอีกหน่อย ตั้งปูไปครับ ครับพี่น้อง
สองตัว
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องตัวนึง
โอ้ยสองตัวอันนี้เนาะ
ตัวแล้วเฮ้ย ต่อครับ
ต่อไปต่อไป ไปแล้วครับไปเอา
เธอได้สองตัวหุ่นพูดตัวยืนข้างล่างข้างล่างรถพอดี
นี่ครับ โอ้
ใจงง
จุ๊บจ้า
ใจงง
นี่ครับ
อยากรถพอดี
เอ้ย ไปอีกครับผมพันเต้าเหรียญ เจ็กตัวละเดี๋ยวโชว์ สองตัวเอ้ย
พี่น้อง
เอ้ยเนี่ยครับเอา
ไป
พอแล้วน้องใช่ล่ะ
ให้เราพี่น้อง
เอา
โอ้นี่
โอ้
นี่ พี่น้อง
เออ
โอ้คนหลายพี่น้องพี่หาคือกัน โอ้เงือดไหลวะ
ได้เกิดวะเนาะ เฮ้ยไปแล้วพี่น้อง นี่
ไง
เอาจะมา
ไปไปไปก่อน
อู้ตกไงพี่น้องเอ้ย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วพี่น้อง กราบเกเรเลย นี่
ตกเสือพี่น้องเอ้ย ไหน ผม
ได้อม ซักแล้วพี่น้องซักแล้ว
หนาวกันหนาวครับ
เอาแล้วครับเอาแล้ว
นี่ครับ เอา
ไงพี่น้อง
ผม
หนาวก็หนาว
เฮ็ดแบบนั้นไปก่อน
เฮ้ยพอแล้วพี่น้องตัวนึงอยู่ทางไหนตัวไงนี่พูดสองตัวมาตัวปลาไปเอาตัวขวามาโตตัวนี้ ไอ้มาโตพูนตัวนึงอยู่บน
ตัวคนระวังรถนะ
เนี่ยครับ
โอ้ขนาดตรงตัว โอ้โหพูดโอ้โห
มอไซค์เหยียบซะเนาะป้า
จับคอนะ
จวดว้าว
ไปเลยนะ ไอ้ผมพี่น้อง โอ้มือมาจับอีปูอะไรเดี๋ยว
เก็บไปเนี่ยครับเริ่มแล้วหลายแล้วครับ ปูหนีมือบ้านเต้าดิ
หาโตเลยพี่น้อง
ไปเฮ้า
นี่เขาหลายหลายพี่น้องเลย ขี่รถหาออมทีบเลย
พูดนะครับ
โอ้ย
นี่ครับเพิ่งหาเรื่องครับพี่น้อง พูดครับ คนไหนปูหลายครับ คักขนาด มวนกุ๊บครับ
เต็มถนนเลยคนอ่ะ
นี่พ่ออีกแล้วครับ
พี่น้อง
ครับพี่น้อง ไปหาจับปูกับคนจับหลายหลายบางคุณ จักผู้ใดเป็นไผนะครับ
เบิ่งครับ
ผ่านมาบ่มันหน่อย
โอ้นะครับ โอ้เต็มถุงเที่ยวเลยหมอเนี่ย โอ้สมโตอยู่ครับเนี่ย กี่ปูไหลมันต้องกินไหลมันได้ไหลอยู่แล้ว
มันเอาไปบ้านรอบนึง
โอ้
ได้ของห้องบัดเนี่ย
โอ้เดี๋ยวน้อยก็ของอีก ไหวเลยไหวเลย
พูดบึกโอ้ย ได้อม
มื้อนี้คนแสนออนเลยพี่น้องมื้อนี้ ฝนตก แต่ทางครับ
อยู่คักขนาด
หาขี่รถเข็นทาง
ได้อมคือเก่านะ ที่มันอยู่หรอวะอีปูน้ำมันอยู่เดียว
มัน ต้มหวานยังมันเลย
ได้ทุกไปพาดไปหอดไหน
ปวดหัววันน้องเฮียหมดเลย
บ้านน้องเฮีย ปาดไปบอกคนหลายๆทั้งเลย
หลาย
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อน คลิปหน้ายังพอกันไหม ไปเก็บอีปูก็ได้ขัวอยู่ละ เดี๋ยวจะพาพันเตาไปขัวกินมาแรง
โอ้ปากซีดไปแล้วพี่น้องเลย
ป่านนี้พี่น้อง ต้องวิถีบ้านดอนครับ
ปากซีน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับปักตะไคร้ใบมะกรูดน้ำเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้อม